ไอ้เหี้ยมากันหมดเลย อะไรของมึงเนี่ย โปรดติดตามชีวิตโบ้เหมือนเดิมนะฮะ จากชื่อโกบอนแม่งเป็นไอ้โบ้แล้วนะฮะ ตอนนี้ ไอ้โบ้ ไปไหนไอ้โบ้ ไอ้เหี้ยโบ้ ไอ้สัตว์โบ้ มันจะไปกัน มีใครอยากดูไข่หมาไหมฮะ ตัวนี้ก็มา หวัดดี หวัดดี มีสมาชิกเพิ่มนะฮะ ชื่อว่า ไม่รู้ฮะ ไม่ได้ตั้ง นี่ไอ้โบ้ หวัดดีไอ้โบ้ อะไร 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 ปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิป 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 ขอมือ ไม่ให้กัดไอ้เวร
แดกมือกูดิ แดกมือกูดิ สัตว์